อุ้ยชุดสีเดียวกันด้วย
โอ้โห มูเซอร์ ใส่ชุดเหมือนกันเลย
อุ้ยทำตาตีใส่ด้วย
อุ้ย กูเสือจากการลองแล้วนั่นนี่นี่
ยิ้มหวาน
นั่นนี่นี่
แค่คิดถึงก็ยิ้มตาแล้ว
นั่นนี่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  เอามึงไม่พูดอะไรเลยล่ะ
เอาอะไร
ยิ้มกูน่ะ
มึงไม่ต้องเล่นหน้าขนาดนั้น
เอาไป
พูดไม่ได้
อ๋อพูดไม่ได้ เออ
เอา
พี่ซาบี
เออจ๋าเอ้ยรางวัลไม่มากินไม่ได้รางวัลกินไม่ได้ไอ้มูเซอร์
อ่ะ
ถึงเวลาของเราแล้ว
อ่ะ
ถ้าเกิดไม่บอกรักตอนนี้ก็ไม่รู้จะบอกรักตอนไหน
ว่า
เอางี้
อ่ะบัวบัว
ฮะ
บัว
พูดอย่าพูด เขาบอกว่าถ้าเกิดมึงตั้งใจพูดคนฟังถ้าเกิดเขารักมึงเขาจะตั้งใจฟังเอางี้เดี๋ยวกูพูดพูดนำมึงพูดตามนะ
เอาเอา
พยายามออกเสียงให้ชัดนะ
เอา
สวัสดีครับ อืมนี่สันนิบาตลูกนกแดกเหรอ
ยุกกิ๊กยุกกิ๊กอะไรไม่รู้
สวัสดีครับ
เอา
เออสวัสดีจ้า
โอ้โห
เห็นไหมเขาเข้าใจเขาเข้าใจ
โอ้
กาสลอง
โอ้ โอ้โห
นานไปแล้วมึงนานว่ายว่ายน้ำ
สาธุเธอโอ๊ย
เนี่ย
ว่า
ง่วง คุยก่อนแล้วค่อยหลับ
เอา
กาสลอง
เอา
ทำไมมึงพูดเหมือนลองกองวะ
เอามา
กาสลอง
เอา
จะไปไหนเหรอ
เอา เนี่ยเอาไปทำไม
อ๋อ จะไปธุระ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ ไปอุจจาระ
อี
เฮ้ยธุระ ไปไปธุระ
เออ
เอาอย่างนี้
ไอ้
วันนี้มีอะไรจะบอก
ไอ้
เออวันนี้กาสลอง
ไอ้
แต่งตัวสวยดี
ไอ้
เออ
สวยดี
เออ
เอามาดิดิแต่งตัวสวยดี
ไอ้
ขอบใจนะ
เออ วันนี้
ไอ้
แต่งตัวน่ารักดี
ไอ้
สวยดี อยากรู้จะปฏิบัติ สวย สวยดี
เอาไว้
เออน่ารักดี
อะไร
แล้วหน้ากาสลอง
อะไร
แก้มแดงแป๊ะ
อะไร
โอ้
ฮะ
แก้มแดงแป๊ะไม่เห็นอะไรเนี่ย เอาไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเอางี้เอางี้คนเราเวลาถ้าเกิดพูดไม่ได้เนี่ยไม่ต้องใช้ ไม่ใช้ภาษามือภาษากายแล้วก็ใช้ภาษาหัวใจหมายหวยมาอีกแล้วนะ
ใครอะใครคะ
เอาไม่ใช่อ่ะ
น้องนุ่นกับน้องนุ๊ก
รับรางวัลครับ
เอาเอามาพี่
ขอบคุณมาก
พี่เขาสวยไหม
เออ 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 เออ
ไม่ต้องรับก็ได้
ขยันพูดซะด้วย
ไม่พ้นสี่ห้านะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หรือว่าหวยงวดนี้ว่าสี่ห้าเนี่ย
เออ
เป็นไปได้
ขอบคุณนะคะ
ทำไมครับ
ฮะ
เออ
อวยพร
เออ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 
อ่า
อ่า
รวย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 ขอให้รวยรวยนะ
อ๋อรวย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 
ครับ
อวยพร
ค่ะ
ครับ
เอางี้ไอ้มูเซอร์ถ้าเกิดว่าพูดไม่รู้เรื่อง
เออ
มาแล้วเราให้ฟังฟังฟังทางนี้ก่อน
เออ เออเออเออ
รวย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 
ทำไมมึงชกมึงให้พรก็เหมือนด่าเขาอะ ขอบคุณมาก
ให้รวยรวย
เออรู้แล้ว
อืม อื
เอา ไปวัดไหนดี
ม
มึงคางเลยวะ คางอยู่ในลำโพง
เอา
เอามา
ช่างจะไปวัดไหนดี
แอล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 
ช่างจะไปวัดไหนดี
ใครแอล
อยากชวนมาด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ
พี่แอลด้วยนะ
พี่แอลไหนเรียกวะ
ไม่รู้เขาบอกแอลแอล
แอลแอล
ยายายา
อ๋อ
ไม่ขยันพูดซะด้วยนะฟังไม่รู้เรื่อง
เออไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่อง
มากนะครับ
ครับ
บอกว่าคนดู
พี่พา
เออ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  เออเออเออ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
ให้ใบคนเดียวพอ
มีอะไรหรือเปล่ามูเซอร์ ฮะ
อ่ะ
เอางี้ถ้าเกิดพูดไม่ได้มึงร้องเพลงเลย
ฮะ
ร้องเพลงเจ๋งๆร้องเพลง
ฮะ เนี่ย
เออทำไมอ่ะ
อ๋อ
ร้องได้
เอาเงี้ยวะ
ใช้ใจร้อง
อ่ะปะปะ
นิดเดียวพอ
อ่ะเบ๊เบ๊
โอ้
มิวสิก
มีการ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องนุ้หน่อยครับ
มีกระแอมด้วยเสียงดีนะเนี่ย
ไล่เสียงไล่เสียง โอ้โหเกี้ยวโอ้โห โอ้โห นี่
มียักษ์หน้าใส่ด้วย
ยัก หล่อมาก
มาฟังเสียงเพราะๆจากมูเซอร์
ไอ้นั่น
มา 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 มา
เพลงอะไร
มา เอา no
กูจะแปลไง
เพลงอะไรวะ
โอ้สาเสียงไหนวะตามไว้ อย่าได้ แง่งอนตัดใจ อย่าด่วนใจร้อนมาฟังพี่ก่อนจะได้ไหม เจ้าก็รู้ และพี่มีอยู่เต็มด งใจแล้วจะมาวอนวอนอยู่ใหญ่
เดี๋ยว
สาบานสัญญามันคง
น้องรู้เลี้ยงชายปากว่ารักยังดื้อมือไว้หลังตัวเมื่อไรเป็นต้องลอง
จะยักหน้าทำไมวะ
พอสองเห็นที่ไม่เหมาะเพียงจะจองแล้วคงเป็นใครใครก็คงถูกหักกอง ให้ลงสู่เว
มิน มิน อาม นามา
เออ
มามา นาบาบา เต บู
อ้าว
มา
อ้าวไม่ได้มา
เฮ้ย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 กาสลอง นี่ใบมึงติดเชื้อได้ด้วยเหรอ อ๋อ มันบอกว่า มัน มันชม ฮะ ฮะ
ไปพี่ไปพี่อ่ะ
เกี่ยว แบบนี้เลย
นี่
เพื่อ อาปี อาปี เราโอ อุปาวาอาวา วาอา
นั่งดูไว้ลองนั่งดูไว้
เออไม่ ไม่ใช่ ของกันไทย
โอ้ย
มานั่งดูอะไรกันเนี่ย
นี่กูดูอะไรเนี่ย เพลงไหนอย่าเกี้ยวงี้เหรอ
อะไร เนี่ย
แต่มันบอกว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอ๊ะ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 
ลองหมาดูรถทับเลยใช่ไหม
ไม่เอาไว้
เกี้ยวเออ
โถ มูเซอร์พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย เอ้ยอะไร
เตอ
อะไร อะไร
รักรักรัก
เนี่ย
ฮะ
มูเซอร์มันรัก
ลา
รัก
รัก
รัก อะไร
กาตาลอง
กูเนี่ยฟังมึงรู้เรื่องไอ้มูเซอร์
เอ้า
เว้ย
ไอ้มูเซอร์วิ่ง
พี่ลีซอเดี๋ยว
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย เฮฟวี่เฮฟวี่เฮฟวี่
Help me help me บอก help me
เฮฟวี่ เฮฟวี่เฮฟวี่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มึงพูดอะไรเมื่อกี้
เฮฟวี่เฮฟวี่
บอก help me help me
แหมเวรเป็นใบ้ยังจะพูดภาษาอังกฤษมึงโดน
ว้าว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
แพ้ไหมแพ้ไหม แพ้ไหมแพ้ไหม
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยวะ
ภาษาอังกฤษกูไม่ชอบพูดภาษาอื่น พูดภาษาจีน กูไม่ชอบไอ้มูเซอร์มึงแกไอ้พวก
โอ้ย เชียวไปแก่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 เชียวเจ๋ เชียวเจ๋
พอแล้ว
อะไรนะ
พูดอะไรนะ
เชียวเจ๋
โอเค
ช่วยด้วยเจ๋
มึงจะไปไหนก็ไปเลยไปเลย ไปยุ่งกับแฟนกู
แพ้หัว
เนี่ยแฟนกู
แพ้หัว
คนนี้เนี่ยแฟนกูเนี่ย
แพ้หัว
แฟนกู เอ้ย
หมาไปแล้ว
มึงคนหรือหมาด้วยไงเขาเนี่ยใจเย็นดิ
โมโหแล้วนั่นน่ะ
โมโหโมโหโมโห
โมโหโมโห แพ้
ก็แฟนกูเนี่ย
แพ้
จะแต่งงานกันพรุ่งนี้แล้ว
โอ้
ไอ้ห่าคนหรือหมา
ใจเย็น
เราสลองไปบอกมันสิว่าเราเป็นแฟนกันนะอย่ามายุ่งอย่างนี้
เนี่ย เป็นแฟนคนนี้
ขยันร้องซะด้วย
อันเนี้ย
ตลก
<laughs>
เพื่อนไงยังหมั่นไส้เลย
กูรำคาญมึงมากนะ กูเสียใจไม่ต้องร้องเพลงฟังไม่รู้เรื่อง
อ้าว
อะไรกัน
แพ้ว
ฮะ
ฮะ
แพ้ว
แฟนกู
มูเซอร์ เรื่องเนี้ยเป็นแฟนคนนี้ เรื่องเนี้ย
ไม่เล่นแล้วเรื่องนี้ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเลิกเลยเลิกเลย
ไม่ได้ นะไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่นะ
ไม่
มานี่
ไม่ไม่ไม่
ถามมาหน่อยได้ไหม
ว่า
ว่า
ว่าเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวหีไหม
เนี่ย
โอ้ยเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวหีไหม
มันถามว่าเรื่องเนี้ยมันมีเกี่ยวกับกับคนนี้ไหม
อ่ะ
ไม่มี
ไม่
ไม่มี
อืม นี่
ตกใจ มันจะชี้หน้ามันจะชี้หน้า
ไปเลย
โอ้โห เล่นกูหายใจเลย
ใจหาย
ร้อง
จะไปถือสาทำไมเล่าพี่ก็รู้ว่ามูเซอร์เนี่ยเขาเป็นใบ้เขาพิการเขาไม่รู้เรื่อง
ก็กาสะลองเนี่ยดอยผีฟ้าก็สร้างให้กาสะลองมาคู่กับพี่ ไม่สมควรที่จะเดินไปจับมือกับผู้ชายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะแต่งงานกันแล้ว เข้าใจไหม
เข้าใจจ้า
เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
ถ้าเข้าใจก็ดีแล้ว งั้นวันนี้ได้เวลาแล้ว พี่จะพากาสะลองไปที่เจ้าแม่ดอยผีฟ้า ไปไหว้เจ้าแม่กันนะ
ไปจ้ะ
ไปเดี๋ยวพี่จะพากาใส่น้ำร้อน
กาละแม
เออ
ไปเลย ไปรับเมียกันมา